กาแฟที่มีสารที่เรียกว่าคาเฟอีนเขามีประโยชน์จริงไหมหรือเขามีโทษจริงไหมวันนี้ผมมี ห้า ความลับมาบอกคุณครับสวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่กับเพจ Boss ตาเหยี่ยวครับวันนี้ผมมี ห้า ความลับของกาแฟมาบอกคุณครับต้องบอกเลยครับว่ากาแฟเนี่ยเป็นสิ่งที่มีทั้งประโยชน์และโทษในตัวเองครับถ้าเกิดคุณกินถูกประโยชน์ขึ้นเลยครับถ้าเกิดคุณกินผิดโทษลงเลยครับ ต้องบอกก่อนนะว่ากาแฟในหนึ่งแก้วเนี่ยจะมีปริมาณน้ำอยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับใน สองร้อยสามสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรเนี่ยจะมีคาเฟอีนที่ หนึ่งร้อย มิลลิกรัมครับในร่างกายคนเราเนี่ยมีงานวิจัยออกมานะรองรับนะในร่างกายคนเราจะรับคาเฟอีนได้วันละไม่เกิน สี่ร้อย มิลลิกรัมครับถ้าเกิดคุณกินเกินก็แย่ครับถ้าเกิดคุณกินถูกก็ดีเลยครับเดี๋ยวมีประโยชน์อะไรบ้างไปฟังกันครับ โอเคครับและนี่คือประโยชน์ข้อแรกของกาแฟครับข้อที่หนึ่งครับกาแฟสามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ครับเกิดจากอะไรครับต้องบอกเลยว่าในกาแฟเนี่ยมันมีสารที่เรียกว่าคาเฟอีนครับทุกคนรู้นะแต่มันมีงานวิจัยรองรับนะที่ประเทศฟินแลนด์มหาวิทยาลัยคูเปียนนะครับบอกเลยว่าทำงานวิจัยที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้า คนครับในช่วงอายุที่ประมาณ สามสิบถึงหกสิบห้า ปีครับบอกเลยว่า ให้ผู้ใหญ่กินกาแฟต่อเนื่องนะฟังดีๆนะกินกาแฟต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีครับมีผลงานวิจัยรองรับที่มหาวิทยาลัยคูเปียนบอกเลยนะว่า กาแฟจะสามารถทำให้คนที่ทานต่อเนื่อง ยี่สิบ ปีเนี่ยลดโอกาสการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ถึง หกสิบถึงหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เยอะไหมครับเยอะมากและในงานวิจัยของโรคอัลไซเมอร์เนี่ยยังมีงานวิจัยของประเทศอังกฤษของมหาวิทยาลัยเดอร์แฮมครับรองรับเป็นการันตีว่าสามารถป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้จริงครับผม โอเคครับและประโยชน์ข้อที่สองครับในงานวิจัยของประเทศญี่ปุ่นครับบอกเลยครับว่าถ้าเกิดว่าคนญี่ปุ่นได้ทานกาแฟวันละสามแก้วนะฟังดีๆนะทานกาแฟวันละสามแก้วสามารถป้องกันโรคเบาหวาน type two ได้ครับโรคเบาหวาน type two คืออะไรโรคเบาหวาน type two คือเกิดจากร่างกายไม่ตอบรับอินซูลินครับและหรือร่างกายผลิตอินซูลินน้อยเกินไปทำให้เป็นเบาหวานครับแต่เบาหวานชนิดที่สองถ้าเกิดได้รับกาแฟวันละสามแก้วนะบ่งบอกว่าทำให้มีโอกาสลดเป็นโรคเบาหวานได้ลงถึง หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ และในงานวิจัยที่สามครับเกี่ยวกับโรคพาร์กินสันครับทำงานวิจัยกับคนจำนวน สามร้อยสิบเจ็ด คนครับในงานวิจัยบ่งบอกนะว่าถ้าเกิดว่าได้ทานกาแฟวันละ หนึ่งถึงสอง แก้วครับในจำนวน สามร้อยสิบเจ็ด คนนี้มีโอกาสทำให้โรคพาร์กินสันลดลงครับ และในงานวิจัยที่สี่ครับของประเทศอังกฤษมหาวิทยาลัยเซาท์แฮมป์ตันครับบอกเลยว่าถ้าเกิดได้รับกาแฟต่อเนื่องในทุกๆวันครับจะสามารถป้องกันโรคมะเร็งได้ครับมีสองโรคครับมะเร็งตับและมะเร็งลำไส้ครับสามารถป้องกันได้ครับ และความลับข้อสุดท้ายของกาแฟครับผมเชื่อว่าความลับข้อนี้ข้อที่ห้าสาวๆน่าจะชอบครับกาแฟสามารถลดน้ำหนักได้ครับไม่ใช่กาแฟที่เป็น three in one หรือเป็นกาแฟลดน้ำหนักครับอันนี้คือกาแฟดำที่เราทานนี่แหละครับสามารถลดน้ำหนักได้เกิดจากอะไรครับเกิดจากในกาแฟเนี่ยจะไปกระตุ้นไขมันอยู่หนึ่งตัวครับที่เรียกว่า brown fat ครับเป็นไขมันสีน้ำตาลไขมันสีน้ำตาลจะเป็นตัวที่สามารถทำให้เมตาบอลิซึมเนี่ยสร้างพลังงานได้ทำให้ร่างกายร้อนได้ครับและเลยทำให้ร่างกายสามารถลดน้ำหนักได้ครับอันนี้คือห้าความลับของกาแฟครับถ้าเกิดคุณชอบข้อมูลดีๆฝากคุณติดตามเพจ Boss ตาเหยี่ยวครับเราจะมีข้อมูลดีๆมาฝากคุณทุกวันแน่นอนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ